ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ถึงที่พักกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรทานกันนะคะ
เนื้อตั้งอยู่แล้วเราก็เติมน้ำมันคืนให้เขาเลยนะ
เออว่ะ ยังไม่เหลือเลย ว้าว ปล่อยรถเลยจ้า สวยมาก ดูดิ สวยมาก เย็นแบบ
เข้าโค้งแบบหักศอกครับ
อ๋อ
มาค่ะทุกคน คืนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกัน วันนี้นะคะ เราได้มาพักที่ดอย ชัวย่าวิวสวยนะคะ เป็นสถานที่เป็นบ้านพักนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่กางเต็นท์นะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะทุกคนจะเป็นแปลงผัก ทุกคนเห็นไหมแปลงผักทุกอย่างเลยมันสวยมาก แล้ว ตอนนี้ เดินมา แล้วตอนนี้นะคะ คืออากาศคือหนาวอยู่ที่19องศาทุกคน ตอนแรกเราคิดว่าจะเดินมาหาอะไรกินเล่นๆอย่างนี้นะ แต่แบบว่า ลงไปหาอะไรกินข้างล่างดีกว่าเผื่อมี แต่มันจะไกลมากแต่มันจะมืดมากนะคะทุกคนจ๋าแล้วเราก็มีชุดกันหนาว จะมีแค่เสื้อนะคะแต่ว่ากางเกงเราไม่ได้ใส่มา เดี๋ยวเรา ไปกัน โอเค
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่บนดาดฟ้าของที่พักของดอยชัวย่านะคะ เรามา กินโอวัลตินกัน แล้วก็ส่วนเป็นตรงนี้นะคะเขาจะให้ ทานหมูกระทะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าเราสะดวกตรงไหนนะคะ ตรงนี้เห็นวิวตรงนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ข้างบนก็จะมีไฟอย่างนี้ มองมาจากข้างล่างสวยมาก ไป เสร็จแล้วปวดฉี่หนาวมาก กลับกลับกลับ ตอนนี้นะคะทุกคนเราถึงที่ดอยอินทนนท์แล้วนะคะ ตอนประมาณ6โมงกว่าๆนะคะ6โมงเกือบ7โมงข้างหลังเราเป็นหมอกสวยมาก แล้วก็พระอาทิตย์ตอนนี้นะคะกำลังขึ้น เลย
เดี๋ยวมาไม่โดนหนาวแล้วมาไม่ครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนไปที่ไหนนะจ๊ะหนู
ดอย
ไม่ใช่ดอย
เอ้ยอะไรนะ
แม่กิ่วปานกิ่วแม่ปาน
ปานอยู่แม่ปานครับ
เออไม่ใช่
เฮ้ยตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้น
เออพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว หนาวมากเลยอะ ไม่แต่มือมันเจ็บอะ ไปกับมอไซค์น้อยๆของเรา
เมียคุณหนูเมียคุณนาย
ไปเราก็อยู่ที่ข้างล่างบริเวณที่หน้า อะไรนะสรีที่วัดตรวจ ตรอนสิรินธรนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราดูแผนที่กันทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดดอยอินทนนท์นะคะ นี่ตอนนี้นะคะ เราอยู่ตรงนี้ เราจะเริ่มสตาร์ทตรงนี้ แล้วก็เดินตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้คือสูงสุดแดนสยาม แล้วขึ้นไปตึ๊ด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  ใช่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกัน โอเค
ไหนไหนไหน
มุกกดหานะ
หนึ่งสอง
ถ่ายแล้ว มุกกดแล้ว ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วก็กดถ่ายแล้วไง